ขวยกี้โปมขวยบักใหญ่ ขวยกี้โปมขวยบักใหญ่
เห็นบ่น่ะ
โอ้ยนั่นๆๆมันเป็นขี้เข็บบอกหัวเหลื่อมๆเลย
โอ้หมอน <laughs> จีโป่มคักๆ
โอ้ โหโอ้โห หุย หุย
เอ้ย
หุยหุย ทั่วทั่ว
หมอน
พี่นะตัวใหญ่ไหม เออกัดครบครบ โอ้เขียวใหญ่ครับ
แต่เราว่ามันกัดคนมันมีใครกินดอกเรา
โอ้เอาไปใส่เบ็ดนี่ป้าคอใหญ่คือสิสวบคักเด้นี่ ใส่คุใส่คุ
เฮ็ดกินอยู่บ่ป่ามันก็ยัน
นะได้หลายละ
กัดคือกัน ว่ามันจิหลีเลย
ได้หอดขี้กระซ้ายได้หอดขี้ปวมครับบัดนี้ หลายเลย เอาละครับพออีกควยหนึ่งแล้วครับ
ใช่หู บ่มี หาหูบ่พอ
ควยห่างบ่ ห่างบ่
หาหูบ่พอ
เอามีควยบ่มีหู
เย้